ปกติอยู่กับใครอะพี่
ไม่อยู่คนเดียวแก่
ไปไปแล้วคือ
ให้ลองให้คนนั้นโทรหาไม่ไม่ขนนะไม่ขน
เขาไปไหนได้บอกไหม
ไม่ได้บอก
แล้วคนนั้นไม่ได้มาที่จะหาคน
ไปเมื่อเช้า
ก็ให้ให้เขาโทรหาแม่หมอเลยเขาอยู่ไหน
อยู่ในรถพี่เจี๊ยบ
ไปไปเรียกคนให้ให้ให้คนนั้นโทรเลยว่าอยู่ไหนแล้วเรากำลังจะไปหาเขา
พี่เจี๊ยบเรียกยิมมาหน่อยครับ
เองไม่ต้องโทรเองจะโทรทำไมอ่ะ
พี่จ๋าขอยิ้มหน้าบ้านแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวน้อง
ออกไปเมื่อเช้าอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรวะ เจ็ดเก้าหกศูนย์สองห้า
โกโก
มันมันเข้าแต่ไรหนึ่ง
ยิ้มหน้าบ้านหน่อยครับพี่นะ
เดี๋ยวมนต์แป๊บนึงเด้อ
มาทุกวันนะ ก็ไม่ทราบ
ไม่เกินสองทุ่มนะ
แต่ว่ากลางวันแบบนี้ไม่ค่อยอยู่บ้านอยู่แล้ว
ปกติ
อ๋อปกติ
อยู่วัน
แปลว่าวันนี้ไม่ปกติ
หนึ่งสองอ๋อเข้าอะไร หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนูลองโทรหาแม่หมอ
โอเคโอเคพี่เอามนต์
ว่าอยู่ไหนว่าจะไปหาเขา
ไปไล่
เผื่อเขาสัมภาษณ์
พี่หนูมานี่
ว่าอยู่ไหนพอดีหนูจะมาหา
มีคนมาหา
หนูยืนนี่
ยืนนี่ยืนนี่
ยืนยืนตรงกลางเลยครับยืนตรงกลาง
ยืน แถวแถวยืนตรงกลางเนี่ย กดกด speakerphone ด้วย
หนูหนูไม่ต้องบอกว่าอะไรนะเหมือนปรึกษาอะไรอย่างนี้นะ
พอดีหนูมารออยู่หน้าบ้าน
บอกแม่หมอว่าหนูอาการไม่ดีขึ้น แม่หมออยู่ไหนหมอ
น่าจะรู้
แป๊บนึงแป๊บนึง
น่าจะรู้ตัว
ถ้าไม่รับพี่เอ๋โทรหาแล้วกันนะ
ตีเหรอไม่ไม่ เสียงมันก็ เสียงได้ไหม ลงมา เฮ้ยนี่ข้างบน
อ่ะยังไงยังไง ลองฟังดูก่อน อืม
ยิ่งบวกยิ่งแคบนะ
ยิ่งบวกมันยิ่งแคบนะต้องลบ ต้องความผมมันลบอ่ะ อ๋อใช่
อาจจะให้ถามว่าไงธวัชชัย
ลองฟังดูลองฟังดูก่อน เอาชัวร์
จะให้ถามว่าไง
ยังมีเวลายังติดก่อน
คือไอ้คนนี้คือเมียเขาใช่ไหม
ผัวมันที่เป็นธวัชชัยเรืองฤทธิ์เนี่ย
อันนี้ผัวของแม่หมอ
ไม่ใช่คือบอกว่าถามว่าเมียเมียคุณอยู่ไหน
อืมไม่มันมันมันบอกว่าไอ้แม่หมออ้างว่าธวัชชัยเป็นเมียไอ้ยเป็นผัวแต่ไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่เชื่อว่าน่าจะเป็นขบวนการเดียวกันเพราะมันเอาเสียงบันทึกกูให้แม่หมอมึงจะให้กูถามว่าไงอ่ะ
ใช่ ก็จริงๆก็ออกอุบายเลยว่าเออเป็นไงอ่ะจะให้ช่วยไหมตกลงไหมอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อ่ะ อ่ะโทร
แล้วค่อยค่อยตะล่อมถามว่าตกลงไอ้คนที่ชื่อแหวนเนี่ยเป็นอะไรกับพี่
ได้ไหมพี่ได้ ได้ได้แต่มันตั้งคนละลายกับพี่ไง
เอ้ยเป็นอะไรกับเขาอ่ะ
มันเป็นไมค์ทางการเมืองของประธานรายการ มันรู้หมดเลยเหรอ คุณต้นเข้ามาคุณต้น
ฮัลโหลสวัสดีครับทนาย
ฮัลโหล สวัสดีครับคุณธวัชชัย
ครับผม
เออคุณธวัชชัยแล้วไอ้เรื่องที่วัดวันนั้นเนี่ยที่ว่าหลาน เป็นไงบ้างอ่ะ
ก็เห็นเขาเงียบหายไปเลยครับทนายผมเองก็ไม่ได้อ่าพูดคุยก็เลยถึงนี้ก็ถามครั้งสุดท้ายก็คือว่ามันถามกี่วันแล้วเห็นเขาว่าเออดีขึ้นแล้วอะไรแบบเนี้ยผมก็ไม่ได้ถามอะไรมากครับทนาย
ไม่แล้วแล้วแล้วคนที่ที่ทางคุณธวัชชัยเนี่ยให้เบอร์ผมมาเนี่ยเขาเป็นเป็นอะไรเป็นญาติเหรอ
คือ เขาผมถามเขาเขาบอกว่าเออเด็กนี้คืออ่าเขาเลี้ยงมาแต่เด็กนี้เรียกเขาว่าแม่แต่ว่าคือสั่งเป็นญาติเป็นน้าลักษณะนั้นเลยครับทนาย
เหรอ
แล้วพี่ก็มาบอก
เออแล้วแล้วแล้วคุณธวัชชัยเอ่อ ไอคนที่ว่าเป็นแม่เนี่ยคุณธวัชชัยรู้จักเขาได้ไงอะ
ก็รู้จักกับตอนที่ว่าคือเขาเคยลงมาทำทุเรียนครับทนายลงทำทุเรียนถึงทีนี้ก็คือก็ก็พูดคุยกันพอพูดคุยกันก็คือว่าอ่าเขาบอกเขาอยู่ที่วัดสองวันแล้วเขาพูดเรื่องอะไรอ่ะเรื่องเด็กเขาถูกไสยศาสตร์ผีเข้าทำนองเนี้ยทีนี้เขาบอกว่าติดต่อไปทางเฟซหมอปลาแล้วแต่เฟซหมอปลานี้คือล่าช้าบอกว่าให้รอให้รอก็ส่งลิงก์ไปถึงผมก็เลยก็อ่าประสานที่ลองดูประสานทนายเห็นทนายคือ
สนิทกันไหม
อ่าอยู่กับหมอปลาแค่นั้นนะครับ คือผมคิดว่ามันจะมีช่องทางแบบเร็วกว่าครับแค่นั้นครับ
แล้วแล้วรู้จักเออที่คนที่สนิทเนี่ยที่ว่าเขาอ้างว่าเป็นแม่อะไรเนี่ยเขาชื่ออะไรฮะ
ผมไม่รู้จักชื่อจริงนะครับนะผมไม่รู้จักชื่อจริงแต่ว่าคือรู้จักแค่ชื่อเล่นครับ
เรื่องที่เล่นเรื่องว่าแหวน
ชื่อเล่นชื่ออะไรฮะ
ครับชื่อเวนครับ
ชื่อแหวนเนาะ
ครับ
เอ่อคุณคุณธวัชชัยรู้จักกับเขาเพราะว่าเขาเออแล้วคุณธวัชชัยเกี่ยวข้องอะไรกับเขาไหม
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรครับไม่ได้เป็นอะไรเกี่ยวข้องอะไรคือเป็นแค่คือว่าคนรู้จักแล้วก็คือว่าเออแค่ทั่วๆไปครับแต่ว่าพอพูดคุยกันเขาบอกว่าคือว่าเออหลานเขาผีเข้าถูกไสยศาสตร์อะไรแบบเนี้ยอยู่ในวัดแค่นั้นเองครับ
เหรอ
มันก็แหกเลย
แล้วแล้วเอ่อคุณคุณธวัชชัยพอจะติดต่อเขาให้ผมตอนนี้ได้ไหม
ผมก็ไม่รู้เพราะว่าผมไม่ติดต่อนี่คือสามวันแล้วก็คือเดี๋ยวลองดูว่าเขาคือว่าจะรับสายไหมหรือว่ายังไงครับทนาย
คุณ คุณคุณธวัชชัยลองติดต่อเลยครับว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับคุณธวัชชัยแล้ว
แหกเลย
นะครับเพราะว่า
ไอ้ไม่ไม่คุณเอ็ม
อ่าเดี๋ยวคุยกับหมอปลานะ
อ่าคุณ คุณธวัชชัย
ครับครับครับสวัสดีครับ
อ่าคุณฟังผมนะพวกคุณอันนี้ผมผมถามนะพวกคุณนี่เป็นขบวนการกันไหม
ครับ ไม่ผมผมผมไม่รู้เรื่องครับนะคือท่านอ่าครับ
อ่าอ่าอ่าฟังแต่แม่หมอคนนี้เขาอ้างว่าคุณเป็นสามีเขานะ
อ๋อไม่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 ผมไม่ได้เป็นสามีไม่ได้เกี่ยวข้องผมมีภรรยามีอะไรครับ
อ่าแล้วมีคุณอ้างกันอีกว่ามีการโอนเงินให้หมอปลาคทนายไพศาลสี่แสนเพื่อปิดข่าวนี่จริงไหม
ไม่มีครับไม่มีครับผมไม่มีครับหมอปลาครับผมไม่เคยไม่เคยอ้างไม่เคยอะไรครับหมอปลา
อ่าแล้วคุณจะบอกอ่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน
ผมอยู่หาดใหญ่ครับท่านหมอปลา
คุณอยู่หาดใหญ่แต่ตอนนี้นะแม่หมอคนเนี้ยอ้างว่าคุณเป็นสามีเขาซึ่งเรามองว่ามันเป็นขบวนการแล้วเพราะมีการกระบวนการคือมีการอ้างว่าทำให้วัดเสียชื่อเสียงต้องเอา เอาเงินปิดปากทนายไพศาลกับหมอปลาเพื่อไม่นำเสนอออกข่าว เนี่ย
ถ้าบริสุทธิ์ใจทำไมถึงอัดคลิปทนายไพศาลไปให้เด็กฟัง
ฮะ
ฮัลโหลไม่ครับครับหมอปลาครับคือว่าผมไม่รู้เรื่องครับ
อ่ะคุณฟัง แล้วทำไมคุณต้องอัดคลิปเสียงอันเนี้ย ไอคลิปเสียงทนายไพศาลเนี่ยให้เด็กฟังอะครับ
ว่าเคลียร์แล้วสามแสน
ไม่ก็คือว่าที่ว่าผมนี้คือผม
ไม่ก็คุณอ้างว่าเคลียร์แล้วสามแสนนั่นมันคืออะไรครับคุณคุณธวัชชัย
ผมผมไม่เคยผมไม่เคยพูดนะครับผมไม่เคยพูดผมไม่เคยเอาเงินไปเกี่ยวข้องครับหมอปลาครับ
แล้วอัดแล้วอ้างอัดคลิปจริงไหม
ชีวิตผมผมไม่เคยยุ่งครับ
แล้วอ้างอัดคลิปจริงไหม
คือคลิปที่ผมบอกว่าคุณในเมื่อเป็นแบบนี้ผมแค่บอกว่าท่านทนายไพศาลบอกว่าให้คุณนี้คือว่าเออส่งคลิปที่ว่าคุณส่งไปในเพจหมอปลาว่า
ไม่ใช่
อ่ะมองคุย
คือว่าเออถ้างั้นข่าวไม่จบนะคือผมบอกแค่นี้ครับ
อ่ะ
ไม่ใช่คือ
ถ้างั้นผมบอกครับ
คือแม่หมอเนี่ยเขาเอาคลิปเสียงที่คุณคุยกับทนายไพศาลเนี่ยมาเปิดให้ผู้ไอ้น้องอ่ะฟังแสดงว่าคุณก็ต้องแอบอัดถูกไหมครับ
ไม่มันคือว่าเออมันคืออัดด้วยทนโทษธรรมชาติผมไม่ได้แอบอัดครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้คือในพูดในคือในคือเสียหายเลยผมพูดแค่ว่าคือทนายไพศาลบอกว่าถ้างั้นมันไม่จบนะผมก็เลยคือเอาแค่บริสุทธิ์ใจคือยืนยันยืนยันว่าให้คุณส่งคลิปที่คุณมีมาคือให้ทนายไพศาล
ไม่ไม่ไม่คนละคลิปกันผมที่ผมพูดถึงเนี่ยคลิปเสียงที่คุณคุยโทรศัพท์กับทนายไพศาลนะครับ
ครับครับครับใช่ครับก็คือไม่ไม่ได้มีคือในเสียผมแค่ว่าให้เขาผมแค่บริสุทธิ์ใจให้
อ่า แต่แต่คุณอัดแต่คุณแต่คุณอัดจริงถูกไหม
คือมันอัตโนมัติแต่ผมแค่คือให้แบบ
เราเปิดทำไม
คือความยืนยันว่าความชัดเจนนะครับความชัดเจนว่าคือให้คุณนี่คือส่งคลิปในเมื่อคุณส่งลิงก์ไปให้คือในเพจหมอปลาให้คุณยืนยันว่าคือตรงนี้คลิปนี้คือมันมีอยู่คุณส่งส่งมาแล้วคือทนายไพศาลบอกว่าได้จบผมแค่บอกแค่นั้นครับ
แล้วมีการเอ่ออัดคลิปผมไปเนี่ยนะทางพี่ธวัชชัยเนี่ยอัดคลิปผมไปนะแล้วก็ส่งไปส่งไปให้แม่หมอแล้วแม่หมอเนี่ย
ครับครับทนาย คือ คือผมแค่ว่าคือผมบริสุทธิ์ใจว่าให้ยืนยันครับมันมันอัตโนมัติผมว่าแค่ให้ยืนยันว่า
เขา
คุณในเมื่อคือคุณมันเกิดขึ้นแล้ว คุณจะเป็นข่าวทนายไพศาลอยากจะช่วยคุณ ผมบริสุทธิ์ใจให้คุณส่งคลิปมาไม่ใช่คือตามผมอ้าง ถ้าว่าเหมือนผมนี้ ผมอ้างว่าให้คุณส่งคลิปมา ผมกลัวเขาจะไม่ส่งครับทนาย
โอเค
ผมกลัวเขาไม่ส่ง ถึงทีนี้ผมก็เลยครับ
ถ้าถ้า ถ้าอย่างนั้นนะแม่หมอแหวนนะก็อ้างว่าคลิปเสียงที่คุณคุยกับทนายไพศาลเรื่องช่วยเหลือเนี่ยว่าเป็นการเคลียร์แล้วเรื่องเงินสามแสนเท่ากับว่า
ไม่มีผมไม่มีเอาเงินเอาเงินเอาเงินอะไรเลยคือไม่พูดถึงเลยครับ
ไม่ อ่ะอ่ะเข้าใจเท่ากับว่าถ้าถ้าอย่างเงี้ยถ้าคุณจะเสียหายด้วยคุณจะจัดการยังไงกับแม่หมอแหวนคนนี้
ผมก็คือว่าผมก็ไม่รู้แต่ตั้งแต่นั้นมาผมเลยแล้วคือมัน
ไม่ไม่ตอนนี้ที่รู้แล้วจะทำยังไง
ผมก็คือว่าบอกไม่ถูกอะคือว่าคือใครทำอะไรก็คือได้รับอย่างนั้นนะครับ
อ้าว
ผมก็มึนนี้ครับ ผมงงหมดแล้วครับ
อ้าวคุณไม่คิดจะแจ้งความดำเนินคดีกับเขากับคนเหี้ยเหล่านี้เหรอครับ ฮะคุณธวัชชัย
ครับคือจริงๆผมไม่อยากยุ่งอะผมไม่อยากเกิดเป็นข่าวเลยครับ
เอ้า ก็ก็คนคนนี้เขานำเขานำเสนอในทางที่ผิดแต่ถ้าคุณไม่ดำเนินคดีกับเขาเนี่ยเท่ากับคุณ รู้เห็นเป็นใจหรือเปล่า ฮะคุณธวัชชัย
ไม่ผมผมไม่มีครับผมผมผมไม่มีครับหมอปลาผมไม่มีคือที่จะรู้เห็นเป็นใจกับเขาครับ
มันไม่มีแล้วทำไมคุณตอนเนี้ยคุณรู้นะว่าเขาเอาคลิปเสียงที่คุณน่ะคุยกับทนายไพศาลเนี่ยเป็นตัวอ้างว่าได้เคลียร์กันแล้วเสียเงินไปสามแสนแล้วคุณจะไม่คิดจะดำเนินคดีฟาร์มกับคนคนนี้เหรอครับ
อ่ะคือน้องผู้หญิงเขาบอกว่าน้องสาวของเขาเนี่ยได้คุยกับคุณจริงไหม
น้องสาวของเขาแล้วคุยกับผมไม่เคยครับนี่เลยคือว่าคนชื่อเหวนเนี่ยคุยกับผมครับ
แต่เขายืนยันว่าเขาคุยนะพี่
ตอบไม่ไม่มีครับ ผมไม่เคยคุยผมคุยกับคนชื่อเหวนคนเดียวครับ
เขาถามน้องสาวของของคนที่เอ่ออ้างที่จะโดนผีเข้าเนี่ยเขาบอกว่าคุยเพื่อถามหาสลิปเงินเดือนแล้วคุณก็ตอบเขาว่าถ้าคุยเรื่องสลิปเงินเดือนเขาไม่คุยได้แล้วซึ่งมีหลักฐานนะ
สลิปโอนเงิน
สลิปโอนเงิน
ฮัลโหลครับ
เออสลิปสลิปโอนเงินคืออย่างนี้ทางน้องสาวของเอ่อน้องที่โดนเป็นเหยื่อนะน้องที่โดนคุณไสยเนี่ย น้องน้องเนี่ยนะเขาบอกว่าเขาได้คุยกับคุณธวัชชัยประเด็นมันเป็นอย่างนี้นะตอนเนี้ยคุณน่ะคุณชื่อธวัชชัยเรืองฤทธิ์แล้วคุณนามสกุลเดียวกับผมนะครับแล้วคลิปเสียงเนี่ยคุณบันทึกเสียงผมไปเปิดให้ผู้อื่นนะครับตอนเนี้ยมันเป็นข้อมูลส่วนบุคคล
ตรงนั้นครับทนายผม
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่เอา
ไม่เอาเดี๋ยว
ตรงนี้
เอากูเอาเรื่องนี้
เดี๋ยวสรุปก่อนว่าน้องสาวเขาได้คุยกับพี่ไหมตอบให้ชัด
ไม่ไม่เคยคุยไม่เคยคุยครับ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวพี่งั้นเดี๋ยวพิสูจน์กันนะมีคลิปเสียงนะ
อ่าได้คือผมคุยกับคนคือว่าชื่อเหวนอย่างเดียวครับคนอื่นผมไม่เคยคุยครับผมไม่เคยมีคุยคุยกับใครเกี่ยวข้องครับ
อ่ะอ่านดูคุย อ่ะ
แล้วทางที่หมอแหวนถามหาสลิปโอนเงินนะคะแล้วที่พี่บอกว่าถ้าเกิดมาถามหาสลิปหมายถึงไม่เชื่อใจกันงั้นก็ให้จัดการกันเองแล้วให้นักข่าวมาโจมตีพวกหนูอะค่ะ
ผมไม่มีครับสลิปเงิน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 ผมไม่เคยพูดถึงเรื่องเงินครับผมไม่รู้เรื่องครับผมแค่คือผมตรงนี้คือถ้าเกิดว่าทนายไพศาลนะนะคือผมนี่คือแค่ว่าเขาบอกว่าเขาส่งเพจลิงก์ไปให้หมอปลาผมก็อยากจะช่วยเหลือเขาว่าอย่าให้ล่าช้าเพราะว่าทนายไพศาลนี่คือว่าเออคือนามสกุลเดียวกับผมเพราะว่าเขาคู่กับหมายของหมอปลาผมอยากช่วยเหลือเขาคือให้รวดเร็วที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะพอ
ผมไม่มีเจตนาเลยแล้วก็ทางผมก็
พอคุย พอคุยแล้วมีนักข่าวมาที่วัดอะค่ะแล้วพี่จะแก้ข่าวให้อะค่ะพี่บอกว่าเดี๋ยวคุยกับทนายเสร็จแก้ข่าวเสร็จก็ อ่าโอนเงินให้ทางทนายไพศาลเสร็จแล้วก็ให้น้องหนูไปหาเงินมาค่ะสามแสนแล้วพอน้องหนูถามหาสลิปอะค่ะพี่ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าถามหาสลิปหมายถึงการไม่เชื่อใจกันงั้นต่อไปก็ให้เคลียร์กันเองเลยแล้วก็ปล่อยให้นักข่าวมาโจมตีค่ะ
ไม่ว่าผมไม่มี ครับผมผมไม่มีครับไอ้เรื่องตรงนี้คือเกี่ยวกับคือว่าเกี่ยวกับคือว่าไอ้กรณีเรื่องเงินเรื่องผมผมดูแล้วว่ามันพิกลผมเลยไม่อยากยุ่งครับแค่นั้นเองครับเพราะว่าผมคิดว่าผมช่วยเหลือผมบริสุทธิ์ใจผมช่วยเหลือถ้าเกิดว่ามันคือมีพิรุธหรือมีอะไรนะผมจะไม่โทรหาคือทนายไพศาลซึ่งหนึ่งทนายไพศาลก็คือว่าเออนามสกุลเดียวกับผมผมจะทำอย่างนั้นให้เสียหายได้ไงแต่ผมคิดว่าผมติดต่อทนายไพศาลเพื่อที่จะช่วยเหลือเขาทางเพจหมอปลาให้เร็วที่สุดแค่นั้นเองครับ
อ่าเอางี้เอางี้พี่ธวัชชัยตอนเนี้ยนะมันมีทั้งพยานบุคคลนะ
ครับ
เอ่อแล้วตอนเนี้ยเขาเขาจะมีการดำเนินคดีกันนะนะครับเดี๋ยวก็ต้องมาพิสูจน์ถูกผิดกันมันก็เป็นเอ่อสิ่งที่เราต้องมาพิสูจน์อะนะนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยเขามีทั้งคลิปเสียงมีทั้งเอ่อบันทึกในไลน์
ครับ ครับ ครับผม ครับเอาผมยืนยันผมยืนยันเลยว่าผมมีคลิปเสียงที่ว่าคือผมคุยกับทนายไพศาลผมยอมรับว่าตรงนี้ผมส่งให้จริงส่งเพื่อยืนยันบริสุทธิ์ใจจากผมว่าผมไม่ได้แอบอ้างผมบอกว่าคุณ
ส่งให้ใครคุณส่งคุณส่งคลิปเสียงผมให้ใคร
อ่าส่งให้คือว่าคุณที่เขาอ้างว่าบุคคลนั้นคือหลานเขาคือส่งเพื่อที่จะให้เขาคือส่งส่งคลิปมาที่ทนายขอผมอ่ะทนายขอบอกว่าขอคลิปมา
ไม่ไม่เอ่อหมายถึงคลิปเสียงผมเนี่ยคุณส่งให้ใคร
ให้คนชื่อเหวนครับ
คุณมีไลน์คนชื่อแหวนใช่ไหม
ผมมีแต่มันมันไม่คือผมลบไปแล้วมันไม่มีโปรไฟล์คือขึ้นหน้าเขาครับแต่มันมีแต่รูปกับรูปเสือรูปไก่อย่างเดียวครับ
ไม่แล้วแล้วทำไมถึงลบอะฮะทำไมถึงลบก็คนรู้จักกันลบทำไม
ไม่ ไม่ก็คือว่าทนายที่ว่าผมส่งไปที่ผมลบผมอะไรนั่นคือ ผมก็คือว่าเออบางทีคือว่าครอบครัวผมเล่นโทรศัพท์โน่นนี่นั่นผมไม่อยากให้ครอบครัวผมนี่คือเดี๋ยวไปมีปัญหากับทนายแค่นั้นเอง
อ่าเขาเป็นเมียเหรอเขาเป็นเมียเหรอ
อย่างนี้คุณธวัชชัยพี่ธวัชชัยนะตอนนี้มันเป็นคดีแล้วนะครับตอนนี้มีการทำนำเสนอข่าวนะอ่าทุกช่องนะครับตอนนี้คุณต้องแสดงความบริสุทธิ์คุณมีไลน์คุณแหวนแสดงว่าคุณรู้จักกันแล้วคุณการเอาคลิปเสียงผมเนี่ยไปให้คุณแหวนคุณส่งคลิปเสียงผมมาที่ไลน์ผมเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจคุณหน่อย
ครับ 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 ใช่ผม
อ่าคุณส่งมาตอนนี้แหละคุณส่งมาตอนนี้เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจไม่งั้นเนี่ยผมก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินคดีทั้งหมดของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะ
ครับไม่ไม่เป็นไรผมก็คือว่ายอมรับข้อเท็จจริงว่าผมนี่คือบริสุทธิ์ใจที่ตั้งนั้นผมไม่ผมไม่ประสานทนายเลยผมนี่บริสุทธิ์ใจครับทนายที่
อืม
คือคลิปมีอยู่แล้วแต่ก็อยากได้ฟังจากเขา
ผมนี่คือ
คุณคุณคุณอัดคลิปผมไปทั้งหมดกี่ครั้ง
ตรงกันไหม
ผมก็คือแค่ยืนยันว่าคือรู้สึกว่าครั้งครั้งหรือสองครั้งที่ว่าทนายแค่พูดพูดว่าเออเอาเอาคลิปมาเดี๋ยวผมจะคือแก้ข่าวให้ให้แล้วปิดข่าวให้สรุปจบสรุปจบ
ไม่อันนั้นน่ะเป็นคลิปเป็นคลิปของน้องอันนั้นน่ะผมทราบมีอยู่ในไลน์ผมแต่คลิปเสียงผมที่คุณบันทึกไว้เนี่ย
ครับอ่า
คุณส่งให้ทางคนชื่อแหวนที่เป็นหมอดูร่างทรงเนี่ยกี่ครั้ง กี่คลิป
ผม ผมส่งไปนี่คือว่าประมาณผมไม่แน่ใจสองคลิปผมส่งไปเพื่อว่าเพื่อว่าคือว่าเพื่อว่าให้มันคือจบจบกรณีที่ว่าคือให้เขาส่งส่งส่งคลิปที่ว่าเขาส่งลิงก์ไปหาท่านหาหมอปลาในเพจเพื่อที่ให้มันจะจบครับ
งั้น อืม อืมงั้นคุณส่งคลิปเสียงที่คุณส่งให้หมอดูร่างทรงที่ชื่อแหวนเนี่ยซึ่งคุณมีไลน์เกี่ยวข้องกันเนี่ยส่งมาให้ผมในไลน์ผมด้วยส่งตอนนี้แหละ
โทษนะคือไม่โทษนะทนายนะคือว่าอะไรคือว่าเออคลิปนั้นคือผมลบทิ้งหมดเลยครับทนายเพราะว่าผมไม่อยากให้เรื่องพวกนี้ครับ
อ่า ไม่แล้ว แล้วคลิปที่ผมพูดกับคุณเนี่ยผมพูดอะไรกับคุณบ้างคุณลองพูดมาหน่อยสิผมอยากฟังที่คุณให้มันตรงกับที่ผมได้คลิปมานะ
คือ เอาครับโอเค คือพวกทนายบอกว่าปัญหามันเกิดแล้วนะคือธวัชชัยนักข่าวคือจะไม่นะ
ไม่ปัญหาอะไรปัญหาอะไรคุณขยายก่อนปัญหาอะไร
ไม่ ไม่คือที่ทนายคุยกับผมนะ
อืม
ปัญหามันเกิดทนายบอกว่าคือนักข่าวไปแล้วถ้างั้นมันไม่จบนะธวัชชัยพี่ธวัชชัยไม่จบนะคือว่าเออให้เขาส่งคือว่าคลิปมาที่เขามีที่เขาอ้างว่าอ้างว่าเด็กนั้นนี่คืออ้วกหรือเด็กนั้นนี่คือว่าอาบน้ำมนต์มาเดี๋ยวสรุปปิดข่าวให้ผมส่งไปแค่นั้นแหละครับ
อืมแค่ไหนคือ
ครับ
เรามีบทสนทนานี้แล้วมีบทสนทนาใหม่มีบทสนทนาไหนไหมที่ผมบอกว่าให้เอาเงินมาสามสี่แสนเพื่อปิดข่าวมีไหม
ไม่มีครับไม่มีตรงนี้คือสั่งเปิดผมเลยยืนยันเลยครับผมขอความความเท็จจริงเลยครับผมไม่ผมไม่เคยพูดเรื่องเงินเลยครับชีวิตผมครับ
ไม่มี อ่า อ่าไม่มีนะ อ่า อ่าแต่ผมผมได้มีพูดกับคุณไหมว่าให้เอาเงินค่าปิดข่าวสามสี่แสนมาให้ผมทนายไพศาลกับหมอปลามีไหม
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีครับทนายไม่เคยพูดแล้วก็คือผมไม่เคยรู้พูดอันนี้คือพวกนั้นคือว่าเออมันอ้างอิงไม่จบเพราะว่าคือโอเคถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยคือทนายคือว่าคือแจ้งความเลยครับผมนี่บริสุทธิ์
อ่า ไม่
อ่าอ่าพี่ธวัชชัย
ใจครับผมไม่พูดเขา
อ่าคุณธวัชชัย
ครับ
เอาเอาแฟร์ๆตอนเนี้ยคุณติดต่อแม่หมอให้ทีได้ไหมแล้วคุณก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปเจอตรงไหนได้ไหมแล้วผมจะไปหาเองได้ไหม
ตรงตรงนี้ครับ
คือตอนเนี้ย
ผมผม
ไม่
ช่วยกันต้องร่วมมือ
ผมลงผมจะพยายามดู
ไม่
ว่าเขาครับ
คือผมเชื่อว่าพี่คุณโทรไปเนี่ยเขาต้องรับสายคุณแน่แล้วคุณถามเขาว่าเขาอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราจะไปหาเขาเองแต่คุณไม่ต้องบอกนะว่าว่าผมจะไปหา
อืม ให้อัดคลิปเสียงมาด้วยเพราะว่าอันนี้เป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจของคุณธวัชชัยนะถ้าคุณไม่ทำเนี่ยเรื่องมันก็จะไปหาคุณตอนนี้คุณโทรติดต่อเขาบันทึกเสียงอย่างที่คุณบันทึกเสียงผมเนี่ย
แล้วส่งมาไลน์
ให้ส่งมาในไลน์ให้ผมด้วย
แล้วคุณบอกด้วยว่าตอนนี้เขาอยู่ไหนเราไปหาเอง
อืม
นะ
คือผมรู้ผมรู้ผมรู้ว่าอยู่ระยองครับอยู่ระยอง
แต่ถ้า
ก็ระยองมันไม่ได้มีอยู่ตำบลเดียวนะคุณธวัชชัย
ครับครับเข้าใจครับเชฟหมอปลาครับผมเข้าใจครับผมนี่คือผมก็ผมนี่คือพอรู้ผมวิ่งควรแล้ว
ไม่ไม่ไม่ คือตอนนี้ผมแนะนำคุณน่ะคุณต้องโทรไปหาแม่หมอว่าอยู่ตรงไหนเราจะไปหาเอง
ต้องช่วยเรา
คุณต้องช่วยเราแล้ว
เพราะเพราะอย่างนี้พี่ธวัชชัยฟังนะถ้าพี่ไม่ติดต่อตอนนี้หรือพี่ติดต่อไปแล้วอ้างว่าติดต่อไม่ได้อะไรเนี่ยความเดือดร้อนทั้งหมดมันจะไปที่พี่ทันที นะครับนักข่าวทุกคนจะวิ่งไปหาพี่ทันที
คือตอนนี้พวกเราเข้าใจแล้วว่าพี่ต้องเกี่ยวอะไรด้วยแน่เลยเพราะฉะนั้นพี่ต้องช่วยเรา
พี่
นะเพื่อเพื่อทำแสดงความบริสุทธิ์ตัวเองพี่ติดต่อเขาบันทึกเสียงเขาอย่างที่พี่บันทึกเสียงผมแล้วส่งมาในไลน์ให้ผม
ตอนนี้นะพี่ได้ไหม
แต่ถ้าพี่จะอ้างว่าติดต่อแล้วเขาไม่รับอันเนี้ยความเดือดร้อนก็จะไปที่พี่อีกพี่ต้องพยายามหาวิธีไหนได้ให้ติดต่อเขาบันทึกเสียงเขาแล้วส่งมาในไลน์ให้ผมด้วยเพื่อบอกผมว่าเขาอยู่ไหนเดี๋ยวผมไปเอง เพราะตอนนี้นักข่าวอยู่กันทุกช่องนะฮะตอนเนี้ย
แต่ที่พูดเหมือนปกป้องเขาเลยเหมือนมีอะไรกันอะ
อืม
ไม่ไม่ไม่ผมไม่เคยปกป้องเขา
งั้นคุณทำเลยคุณ
อ้าวไม่ปกป้อง
แต่เมื่อกี้บอกลูกก็ไม่เห็น
อ่างั้นงั้นอย่างนี้คุณ
เมื่อกี้ลูกก็มีไลน์ว่าเราคุย
พี่ธวัชชัยทำแต่ตอนนี้แล้วรีบส่งไลน์ให้ผม
อ่าโอเค
เพื่อเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจของพี่นะอันนี้ต้องบอกตรงแต่ถ้าเกิดผมวางสายแล้วพี่ติดต่อไม่ได้พี่เชื่อผมเถอะคือ หาดใหญ่สงขลามันมีนักข่าวอยู่ที่เขาจะไปถึงอยู่แล้วนะ
หาดใหญ่ก็แค่ปาก
ฉะนั้นเสร็จพี่
ถึงกัน
ซอย
รีบแสดงความบริสุทธิ์ใจพี่โทรแล้วก็
แน่นอน
ถ้าพี่ไม่ช่วยตอนนี้หาดใหญ่ก็แค่ปากซอยอ่ะ
ส่งไลน์มาที่ผมแล้วก็บอกผมก็ได้ว่าเขาอยู่ไหนอะไรเดี๋ยวเราทำเองนะครับ
อืม
โอเคนะเดี๋ยวผมรอเลยนะผมขอไม่เกินห้านาทีนะครับ
ไม่งั้นคือนักข่าวอยู่ปากซอยบ้านพี่แล้วตอนเนี้ย
มันไม่ได้ห้าทีเดียวคือไม่รู้ว่าเขาไม่รู้ว่าเขารับผมตอนไหนรับสายตอนไหนถ้าว่าปุ๊บปั๊บแบบผมกลัวว่าคือว่าเออเขาอ่านู่นนี่นั่นนะครับทนาย
ไม่ก็
ทำไมส่งคลิปยังส่งให้กันง่ายอ่ะ
ก็ก็ก็บันทึกเสียงมาให้หน่อยนะครับเพราะว่าอย่างนี้ถ้าพี่จะจะเหมือนติดต่อไม่ได้หรืออะไรอ่ะผมเกรงว่าความเดือดร้อนทั้งหมดมันจะไปหาพี่ไง เพราะเขาอ้างพี่โดยตรงนะครับแล้วทางผู้เสียหายเนี่ยเขายืนยันว่าเขาได้คุยกับพี่ด้วย
ไม่ไม่ ไม่
นะครับ
คืออ้างผมอ้างผมโดยตรงก็คืออย่างมากก็คือเป็นข่าวผมไม่ได้คือ
เอาเอาเอาเป็นว่าพี่
เขาอ้างเป็นผัวด้วย
ผมอะไรสามารถที่
พี่ทำให้หน่อยพี่ทำให้หน่อยได้ไหมขอรอไม่เกินห้านาทีได้ไหมครับทำให้นิดนึงโอเคครับตามนี้ตามนี้
อ่า ครับผม ครับผมห้าทีผมก็ไม่รู้ว่าคือเขาจะรับสายไหมอะไรไหม
โอเคพี่ตามนี้อ่ะอย่างน้อยพี่ทำแล้วอัดคลิปตัวเองมาก็ได้พี่ว่าพี่โทรให้แล้ว
ให้เขาไปติดต่อพี่
เพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจนะ
อืม
นะพี่เนาะช่วยกันช่วยกันพี่
ครับครับขอบคุณครับผม
ครับครับผมสวัสดีครับ ไม่